ร้อยโทบัวขาวลองกิน ASMR ของทหารอเมริกาครั้งแรกในชีวิตครับทุกคนครับ ไปดูกันครับผมว่าเป็นอย่างไรครับผมอร่อยอร่อยไหมครับผม
ชอบแกยังไงวะ
ฉีกเลยครับคุณนะ
ปันครับปันครับ
ฉีกเลยฉีกเลยมีมีดอยู่ครับ นี่นี่ของแท้
ไทยบ้านของแท้
โอ้ขันว่าฟันบุมีดเลี้ยวรวดแล้วเนี่ย ถ้าใครฟันไม่มีนะอดไปก่อนนะครับ แต่ผม เออแขวงชัว
คะแนนไก่ป่ะครับ
เตะต้นกล้วยหักมาแล้วไม่ต้องกลัวแค่นี้
อันนี้นะครับ เห็นไม่ใช่ถุงยางนะ อันนี้ไม่ใช่ถุงยางนะเพื่อนๆ
ตัดยอดเลยนะตัดยอดเลยนะ
ถ้าใครหิวนี่ ถ้าใครหิวหิวเนี่ยเจอถุงนี้นี่เพื่อนทหารเนี่ยอร่อยแน่อิ่มแน่ อันนี้ครับ อันแรกครับ คืออันนี้ไว้ มีรูปหัวใจด้วย แคทมินครับรูปหัวใจ เดี๋ยวไว้ก่อนรีวิวนี้ก่อน อันนี้ แกงคะแนงไก่ นี่ครับเขียนไว้แกงคะแนงไก่เดี๋ยวมันต้องมีข้าวดิ อันนี้คืออะไรเดี๋ยว อันนี้ เอ่ออ่านว่าอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คืออะไรเนี่ยไม่มี
ทางนี้
อ๋อ อันนี้ข้าวหอมมะลิน้ำหนักสุริสามร้อยกรัมเฮ้ยข้าวหอมมะลิเดี๋ยวดู
ดูดีๆบ้านเรา
ข้าวบ้านผมบ้านผมบ้านผมสุรินทร์บ้านผม นี่เฮ้ยข้าวจริงด้วย โอ้โหแต่มัน
ช้อนช้อนมีช้อนมาเออของแท้
เฮ้ย นุ่มดีนุ่มดีนุ่มนุ่มนุ่มหิวด้วย เฮ้ย อันนี้คือคะแนนไก่ใช่ไหม อ่ะถือถือไปนึง อันนี้นะ อันนี้สีอย่างนี้ เฮ้ยเดี๋ยว
นี่ได้กินข้าว
อืม ดีอะเฮ้ย อันนี้
ไก่เป็นตัว
ไก่เป็นตัวออกมา นี่สีสันเป็นงี้ครับ
อืม
อืม
คำโตๆครับ
นี่ครับมันเป็นอ่าเป็นอันนี้เป็นพวกขมิ้นส่วนส่วนมากนะเพราะว่าสีมันจะเป็นออกขมิ้นใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวขอขอชิมดูให้หน่อย
ขมิ้นเขาไว้ทาไก่
ไม่ครับผสมหมูนะครับ ก็ผสมให้เป็นแบบแหนงไก่ไง ครับ
เป็นไงครับรสชาติ เอาตามด้วยข้าวครับ
อืม อืม
พวกเราคำว่าอร่อยพร้อมกันหนึ่งสองสาม
อร่อย จับเลยครับพอแล้ว เฮ้ย ของดีของดี เฮ้ยดีเลย
ข้าวยังนุ่มไหม
แซ่บบ่หัวหน้าแซ่บแห้งครับ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
ต้องจับเลย อ่ะเดี๋ยว ยังยังมันอ่ะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
อันนี้คือ หลังจากนี้เป็นอ่านี่เป็น
อย่านัด
ของหวาน
อย่านัดอย่านัด
ยานัทยานัทสับปะรดอะไรละ
อย่านัด
อืม อะไรวะเขียนอะไรไม่รู้
ผลไม้
ผลไม้ครับนะครับนี่ หลังจากนั้นอันนี้
กาแฟ
โอ้นี่ก็มีกาแฟจะมีน้ำร้อนกินได้ อืม
ส่งน้ำเย็นได้
เอาอันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือ
อบแห้ง
สมุนไพรครับใบแห้ง ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวมาจากนี้ อืมอันนี้คือ
น้ำปลา
น้ำปลา
คือซอสน้ำปลาอ่าพริกน้ำปลา อันนี้คือ
เกลือแร่
เกลือแร่อ่าเกลือแร่ผงเอาไว้ชงใส่น้ำเย็นๆนะครับ ตอนออกแดดออกอะไรเนี่ยมีมีอันนี้ผมเวลาผมซ้อมมวยกินด้วย เกลือแร่ชง
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วครับเนี่ย
อันนี้ ครับอันนี้คือฮัตบีทลูกอมหัวใจ หมดแล้ว
หนึ่งมื้อ
หมดแล้วครับเหลือสามสามเม็ดนี่ครับก็เอาไว้เข้าป่าเข้าดง พกพาได้สะดวก ใครเป็นคนต้นคิดวะ เก่งนะยอมรับเก่ง นี่แบบ ไปรบไปรบแบบหิวหิวมาก็ เปิดกัน หยวบเลยครับ หยวบสปากเลย อืม
หิว
หิวครับ
หิว
อืม
จริง
อิ่มไหมนี่ อืม
ไม่เจอ
อืมโอเคครับนี่ก็